สวัสดีค่ะ จาก Ribbon DIY by Mungmee Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนทำเหรียญโปรยทานเป็นรูปกุหลาบแย้มสองสีแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีสองสีแบบนี้ จะเก๋ไก๋ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อน ริบบิ้น เราใช้ริบบิ้นสองสี เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็มีกาวสองหน้านะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาตัดริบบิ้นที่จะใช้ทำตัวส่วนตัวด้านล่างของกุหลาบตรงนี้นะคะ ก็คือความยาว สิบสอง นิ้วจำนวน สี่ เส้นนะคะ สิบสอง นิ้วจำนวน สี่ เส้น หนึ่ง เซต แล้วทีนี้ตัวดอกด้านบน เราก็จะตัดริบบิ้นความยาว เจ็ด นิ้วนะคะจำนวน แปด เส้น ด้วยตัดปลายด้านหนึ่งแหลม ปลายด้านหนึ่งตัดตรงแบบนี้แล้วเราก็จะติดเทปใสตรงปลายตรงนี้ทุกเส้นนะคะ แบบนี้นะคะจำนวน แปด เส้นนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำตัวส้มกันก่อนนะคะ เราก็จะขึ้นแบบลูกส้มกันก่อนใช้ริบบิ้นตัวนี้ความยาว สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ทบครึ่งค่ะ ทบครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นฐานสี่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ สาม คล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่ก็สอดเข้าเส้นที่หนึ่ง แล้วก็จับเส้นที่สามลอดไปค่ะ ก็จะได้ฐานสี่นะคะ ดึงให้กระชับ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอได้ฐานสี่แล้วเราก็จะขึ้นฐานแปด พับเส้นล่างเฉียงไปด้านบน แล้วก็ด้านขวาด้านขวาเฉียงไปบนซ้าย ตรงกลางเฉียงลงล่างซ้ายแบบนี้ แล้วก็เส้นทางนี้ก็พับเข้ามาแล้วก็สอดเข้าเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่ความยาว สิบสอง นิ้วเราจะไม่ตัดปลายแหลมเลยนะคะ จะตัดปลายตรงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูริบบิ้นที่เส้นตรงที่เส้นยาวอะค่ะ เราก็จะตัดนะคะ ตัดให้เท่ากันแบบนี้นะคะ ก็ใช้กะประมาณเอาด้วยสายตานะคะ ก็ตัดแบบนี้ไปเลยนะคะ มันจะมีเส้นยาวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พอสองเส้นนี้ตัดให้เท่ากับสองเส้นนี้นะคะจะมีทุกด้านนะคะ นี่ก็แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดไป นี่ค่ะ พอตัด ที่ยาวๆออกหมดแล้วเราก็จะมาต่อ ต่อริบบิ้นนะคะ วิธีการต่อนะคะ เวลาเราขึ้น เอ่อแปดเอ่อฐานแปดแล้วนะคะ ก็คือเราจะต่อริบบิ้นด้านในแบบนี้นะคะ คืออันนี้จะเป็นฐานสี่ที่อยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ ก็ต่อด้านในนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราเตรียมไว้ เอานี้ยังไม่ได้ติดเทปใส ไม่ได้ติดเทปสองหน้าแป๊บนึงนะคะ ตัดกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตรงปลายไป แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาต่อด้านใน ต่อปลายแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อทุกเส้นเลย แบบนี้นะคะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นตัวส้มกันนะคะ ก็ทำแบบตัวส้มเลยนะคะ ก็คือจับแบบนี้ เอาฐานสี่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จับเส้นที่หนึ่ง สองทับ สามทับ สี่ทับ ทับสี่เส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะจับเส้นที่อยู่ ล่างสุดลง ปล่อยลง จับข้างล่าง ทับด้านบนนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นด้านล่างนี้ลง จับเส้นข้างล่างทับขึ้นไป แบบนี้นะคะ ทำวนไปจนเส้นที่อยู่ข้างล่างหมดนะคะ ทับขึ้นไป ปล่อยเส้นนี้ลง แล้วก็จับเส้นนี้ทับ พอเส้นข้างล่างหมดในมือจะมีสี่เส้นนะคะ เราก็จะปล่อยล่างสุดลงหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราก็จะพลิกมาแบบนี้ จับเส้น แรกสอดเข้าช่องที่หนึ่งนะคะ เส้นที่อยู่ล่างสุด แบบนี้นะคะ เส้นที่สองสอดเข้าช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สอง เส้นที่สามสอดเข้าช่องที่หนึ่งไปออกช่องที่สาม ก็จะได้เป็นตัวส้มเลยนะคะ อ่า แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาดึงให้กระชับ ดึงให้พอได้รูปค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับเป็ดเก็บด้านบนจับเส้นใดเส้นหนึ่งพาดไปหน้าเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ วน ทวนเข็มนาฬิกากลับมาอย่างนี้นะคะ พาดไปหน้าเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ ก็คือพาดไปหน้าเส้นที่สาม เมื่อครบแล้วก็จะเหลือสามเส้นนะคะ พอเหลือสามเส้นเราก็จะจับเส้นที่อยู่ในตัวเรา เส้นนับเป็นเส้นแรกนะคะ สอดเข้าไปสามช่อง สามเส้น หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ สอดไปสาม เส้นที่สองก็สอดไปสามเลยเริ่มจากตรงนี้ มันจะออกสลับช่องกันไป ทำวิธีการเดียวกับส้มเลยนะคะ ก็คือทำตัวส้มนั่นแหละค่ะ ไปสาม พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะพลิกกลับมาแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้ ให้แน่นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ให้เราใส่เหรียญนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใส่นะคะ เป็นการสาธิตเฉยๆเนาะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่แบบนี้ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบดอกกันนะคะ โดยการจับหนึ่งเส้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกไปด้านซ้ายแบบนี้ แล้วก็พลิกปลายลงแบบนี้นะคะ เสร็จพอทิ่มปลายลงแบบนี้แล้ว เราก็จะมาสอดหน้าเส้นตรงนี้นะคะ สอดไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงให้หลวมๆไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วพอเส้นถัดไปเราก็ทำวนขวานะคะ ก็จะพลิก ไปปลายไปด้านซ้ายแบบนี้ก่อน แล้วก็พับกลับมา แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จับปลายสอด ช่องถัดไปแบบนี้นะคะ ก็จะสลับช่องออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะจัดเรียงกลีบให้ไปซ้อนด้านหลังแบบนี้นะคะ ทำให้จนครบนะคะ พลิกกลับไปด้านซ้ายก่อน แล้วก็ทิ่มปลายลงมาแบบนี้ แล้วเราก็จับปลายสอด ช่องถัดไป คือช่องสอดจะอยู่หน้าเส้นของเส้นที่เราทำนะคะ นี่ ใครทำกุหลาบแย้มเป็นแล้วก็ไม่ยากนะคะ พลิกมาแล้วก็ทิ่มปลายลง สอดค่ะ ทำให้หลวมๆไว้นะคะ เสร็จแล้ว ก็พลิกด้านซ้ายทิ่มปลายลงก็สอดแล้วก็ นี่ค่ะ ก็จะออกช่องถัดไปเรื่อยๆ เวลาเส้นใกล้ๆหมดอาจจะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะเราจะต้องดูช่อง พอสอดเสร็จแล้วเราก็โยกเส้นให้มันอยู่ด้านหลัง เวลาเราดึงกลีบจะได้ง่ายๆนะคะ เส้นถัดไป เส้นสุดท้ายละ เส้นสุดท้ายจะยากนิดนึง มองไม่เห็น โอเคค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราแบบนี้แล้วนะคะ เราจะค่อยๆดึงแต่ละกลีบลงนะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็จัดทรงตรงนี้ด้วยนะคะ ใช้มือจัดมาแบบนี้แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึง ดึงกลีบออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ใครอยากได้เล็กได้ใหญ่ กลีบเล็กกลีบใหญ่ก็ ดึงตามใจชอบเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบหลวมๆก็ได้นะคะ เมื่อเราได้ขนาดตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายทิ้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใคร อยากจะให้หลวมกว่านี้อีกนิดนึง ก็ต้องดึงให้กระชับกว่าที่ต้องการนิดนึง เพราะว่าเวลาตัดปลายแล้วอาจจะมีริบบิ้น ถอยหลังได้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ไม่หลุดนะคะ แล้วเราก็ตัดปลายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นกุหลาบสองสีที่เป็นแบบนี้ นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกัน ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ